ผมอยากเป็นยังเลย
โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Among Us นะครับ
โอเคนะครับ
โอเค
เออ
เล่น วันนี้ผมเล่นกับทีกับทอนแล้วก็ ใช่ครับ ผมเล่นทีกับทอนนะ
โอเคผมสร้างแล้ว เดี๋ยว private โอเคไหมอ่า public แล้วก็
ห้ามไม่ใครดู
โค้ดอะไร
P
โทรศัพท์เด็ดขาด
โค้ดอะไร
P H H P H H ห้ามไม่ใครดูโทรศัพท์ใครเด็ดขาดเผื่อเผื่อคนนั้นได้เป็น
P
impostor
P H S อะไรนะ
P H S
P H H W Q Q
W Q Q โอเค
อะไร
จอยไปแล้ว นี่ I am Groot
อะไรนะเขียนยังไงนะที P H H
P
ฮะ
H
H
ฮะ
P H
P H S
ไหน P H H P H H W Q
โอเค
อยากไม่สัตว์เลี้ยงใช้อ่ะ ไม่ได้มีนานแล้ว Energy Meeting
คือสัตว์เลี้ยงมันต้องเติม สัตว์เลี้ยงมันต้องเติมก็สิบสี่บาททุกตัวเลย
มาละ เฮ้ย อย่าเปิดดิเดี๋ยวเราปรับ
ทอน
ไม่เราปรับเราปรับของเราปรับของก่อน
ทอน ซี จี ทอนชื่อว่า Imposter นะครับ ส่วน
เราอยากเล่นกันสี่คน
เปิดไปเถอะนะ
เออ มันเริ่มเจ็ดคนมันก็เริ่มได้นะ
สี่คนก็เริ่มได้ เฮ้ยแฮกเกอร์
อ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว
แฮกเกอร์
ทำไม
เราใส่หน้ากากอยู่
โอเค เดี๋ยวรอ มึงสตาร์ทดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับของก่อน
เอ้า อยู่ๆกูก็วิ่งเร็วได้
นี่เราปรับเอง เนี่ยเราปรับเอง
ปรับตรงไหน ปรับตรงไหน
เนี่ยปรับตรงนี้ไม่คนสร้างคนสร้างแมปเท่านั้นจะปรับได้ นี่เข้ามาตรงนี้ กด
พีท
มันจะเห็นกู
คือไม่ไม่
เออโอเคได้โอเคได้ได้ได้
เอาลง
player speed ปรับลง
ยี่สิบ
เอา speed เอา
ยี่สิบ
speed เยอะๆหน่อย
เอา speed
สามสิบ
เราจะปรับเอง
น้อยกว่าเดิมอ่ะ
เออมันปรับ voting ให้ลดเวลาได้ ปรับ voting ให้ลดเวลาได้ เอาสักประมาณ เอาสักประมาณสี่สิบห้าวิ
โอเค เมื่อไหร่จะเริ่มเกมเนี่ย เขาคนดูเขารอกันอยู่
เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงใกล้เสร็จละ
วิ่งปรับด้วย
เออ ปรับวิ่งให้มันน้อยลง
ปรับให้มันวิ่งให้มันเยอะๆเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
Yes
เอ้ามันวิ่งช้า
สตาร์ทเนี่ยเอาแค่ เอาแค่นี้ก็พอมันจะ
เฮ้ยเต็มสิบคนเลย
โอเคคลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับผมจะแบบ
เขาชื่อทีจีนะครับ
กูไม่ได้
เอ้ยไม่ได้ impostor ละ impostor impostor
ฉันไม่ได้เป็นนะ
ตรงไหนบ้าง
จะไปดูแผนที่ก่อน
โอเค
เอ้า ไอ้ที
เขาเหมือนเห็นสีเขียวมันมาใกล้เรานะ
ที จี จี
เจ้าแฮกเกอร์สองน่าจะเป็น เอ้า มัน skip โหวตมั้ง
มันบอกแฮกเกอร์ มันชื่อแฮกเกอร์มันน่าจะแฮกจริง
เฮ้ย เฮ้ย สีเขียวเป็นสีเขียวเป็น
เฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวแฮก
สีเขียวแฮก
เออ
มันบอกแฮกเกอร์
Play again play again
เฮียเกียน ปิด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 เป็น
เราไม่เอาแบบเดิมมันอยู่แฮกเกอร์
เออแฮกเกอร์ เมื่อกี้เมื่อกี้มันแฮกอะครับ เมื่อกี้มันแฮก
ไม่เราสร้างเองมาเราสร้างเองเราสร้างเอง
เตะเตะมันเลย เตะมันเลย
เตะเตะยังไง
เตะตรงตรง
impostor หนึ่งคน impostor หนึ่งคนแม็กสี่คน
เอาเตะยังไงอะ
แฮก
อังกฤษ
แบนแม่
แบนแม่งเลย <laughs> แบนแม่ง เอ้า มันไม่ออก มันออก มันออกไม่ได้
มันออกไปแล้ว
มันยังไม่ออกเลยเนี่ย เขายังเห็นมันอยู่เลย
ไหนไหนไหน
เขาจะต้องสร้างเซิร์ฟของตัวเอง
ไม่เราสร้างแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมไปจอยของเซิร์ฟโทนเมื่อกี้มันมีแฮกเกอร์
P N
ฮะ พี เอ็น เหรอ
P N J B Q Q
แฮกเกอร์มันออกไปแล้วนั่นน่ะแฮกเกอร์มันออกไปแล้ว
ไม่ P N J B Q Q จอยมา
อะอะไรนะ
P N J B Q Q
P N
เข้ามาได้แล้ว
B เปิดให้คนอื่นเข้าด้วย
ไม่ต้องเปิด
ไม่ถ้าไม่เปิดถ้าไม่เปิดนี่จะเสียใจ
ไม่เรายังไม่เปิดแต่ว่ารีบเข้ามา งั้นเราจะเปิดแล้ว
โอเค
เพราะว่าต้องให้เข้ากันสามคนก่อน
เฮ้ยงั้นก็ออกเลยสี่คนเราไม่ชอบ
เออสี่คนไม่ชอบหรอก
สี่คนมันไม่สนุกอ่ะ
เอาอย่างน้อยก็หกคนน่ะ
ไม่เอาสิบคนไปเลยเราชอบ
ไม่เขาไม่ชอบสิบคน ไม่เขาเขาเขาสร้างเองดีกว่า
มาจอยมานะโอเคไหมจอยมา
เขาสร้างเองดีกว่า
ไม่จอยมาเอาอันนี้เราจริงละ G R
เฮ้ยเดี๋ยวเอา impostor สามคน
X K เอาสิบคนยังไงมันก็เริ่มได้ตั้งสี่คนแล้วสี่คนมันก็เริ่มได้อะ
impostor สามคน เราชอบ impostor เยอะๆอ่ะ
โอเค
แย่งที่นั่ง
โอเค
impostor เยอะๆนะสามคนเต้นเอาเลย
ไม่เอาเขาไม่เอา impostor
สองคนสองคนพอสองคนสิบ
สองคนเออสองคนเออสองคนชอบชอบชอบ
อุ้ย ขอโทษนะ
speed คูณสาม <laughs> นี่ speed คูณสาม
ไม่ ไม่เดี๋ยวปรับเองอ่าเราสร้างไงก็ได้เราปรับให้มันสมดุลได้ เอาเอาเอานะค่าสองเอาเอาเจ็ดคนโอเค
อ่ะ speed สองคูณนะ speed สองคูณ
ได้ได้ได้
เอาเลขอะไร
เดี๋ยวจอยเดี๋ยวจอยเรามานะ
ไม่เดี๋ยวเราเราเราสร้างแล้วนะค่าสองตามเจ็ดคน
เออเขาไม่ไม่เอานะค่าสอง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นะค่าสองคนดี
ใช่ดีมาก
มันไม่ดี
ถ้าสมมติว่าหลงได้เป็นว่าเราก็ฆ่าคน
ไม่
แล้วมันมีโอกาสได้เป็นสูงนะ
ว่าไง โอเค เดี๋ยวรอคนเข้าเปิดเป็น public อะ
โอ้ไม่มันเลย
เดี๋ยวจะรอเดี๋ยวจะตัดไปตอนคนเข้านะ โอเค
เรียก โอเคมาแล้ว ใครเป็นหัวหน้า
หลวง
น้องหลวงไม่ได้อยู่ในเกม
เอ้า นี่ไง
ไอ้ครูเป็นหัวหน้าเหรอ
ใช่พวกหลวงคือกูรูท
ใช่ เขาชื่อกรูท
เย้ ไม่ใช่กู กรูท
มึงแต่งตัวมึงแต่งตัวให้มีแฟชั่นหน่อยดิ
กูตาสีขาว พูดบ้าตาสีขาวไอ้เก๋ อยู่ฟังปะ ไม่ก่อนไปฟังหน่อยสิ
เขาคือไข่แดงเกมมิ่ง
ไก่แดงไก่แดง
โอเค เริ่มได้เลย
ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเราให้มันหกคนก่อน โอเคมาเริ่มได้เลย
โอเค
เร็ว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 
ผมว่าจะไม่มีคนแฮกนะ
ใช่
คือพอพอเล่น
หวังว่ากูจะไม่ได้เป็น
คือพอเล่นกับเพื่อน
เออกูไม่ได้เป็นกูนะ
กูไม่ได้เป็นกูไม่
อ้า กูไม่ได้เป็นอีกแล้ว กูเครียด
Orange Pad
คือถ้ามันเล่นกับเพื่อนที่ที่ไม่ได้โทรออนไลน์มันจะ ถ้าเราเล่นกับเพื่อนมันจะดี เพราะว่า
มันวิ่งไวมาก
แบบเพื่อนที่แบบว่า คุยกันได้อะเออนั่นแหละ
กำลังทำทับอยู่เนี่ย
มันจะดี เพราะว่า
ผมว่าจะไม่มีคนมาตุยหลังกูนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันจะได้บอกกันว่าใครเป็น impostor นะ แล้วก็จะ emergency meeting
ถ้ากูได้ยินเสียงใต้ถ้ากูได้ยินเสียงใครฆ่าเมื่อไหร่แสดงว่าหนึ่งในสามคนนี้เป็น
ไอ ดี อโป เนี่ย ไอ ดี อโป อันเนี้ย ไอ ดี อโป
เปิดให้กูก่อน
เฮ้ยคุณรีบไปเลย แต่ผมรีบไปนะ
ไหนไหนไหนไปไม่ได้
อ้าว ข้อมูลเต็ม
ไม่ไป เร็วจะตายแล้ว เรามาแล้วเรามาเราถึงแล้วเราถึงแล้ว จะตายแล้ว มึงมาเร็วๆดิเฮ้ย
ไปไม่ได้อ่ะมันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฉลยเราเป็น ไม่ใครเชื่อใช่ไหมได้ ล้อเล่นกูไม่ได้เป็นหรอก
โอเค เมื่อกี้ไปลบไฟล์นะครับ เมื่อกี้ไฟล์เต็ม
ใช่
ก็ขออภัยด้วย ไอคนไม่ได้เป็น
ใช่กูรู้กูไม่ได้เป็น
แต่กูอยากเป็นกูเลยโกหกว่ากูเป็น จบ
โอเค
เหตุผลนั้นเหตุผลที่น่าเกลียดมาก ไอ้กรูดไอ้กรูด
แฮดบร It's about
ไปละ
ผมจะไปกดปุ่ม emergency meeting
ยายายาทำอะไรทำทัดอยู่
เดี๋ยวเราเจอศพ
ศพแดง ค่ะฉันไม่ได้เป็น
เชอริสเชอริส
เจอลิสมันเป็นไอ้เจอลิส
ชีส
มึงก็จะโกหกกูเลย
เดี๋ยวต้องปรับใหม่เถอะ
เชอริสเป็นแน่นอน
ปรับใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวปรับใหม่ให้คนมาสิบคนเถอะแบบนี้มันไม่มันเลยอะ
โอเคก็ได้ก็ได้เดี๋ยว
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก
ว่าเชอริส เชอริสไม่งั้นก็น่าจะเป็นทอนแล้ว
ทำไมอ่ะฮะทำไมมึงต้องพูดกูด้วยเพื่อ ฮะเพื่ออะไร What
ฮันแน่
ไอ sheriff มันเป็น
กูว่า sheriff เป็นแน่นอนมันฆ่าอีกแล้วถ้ามันฆ่าอีกแล้ว
แล้วที่โหวตเราทำไมอ่ะ
ไม่ได้โหวตไม่ได้โหวตเราดู sheriff
เอ้าทำไมเปลี่ยน
เมื่อกี้
map อ่ะ
เมื่อกี้เราเห็นสีฟ้ามันโหวตเหรอ
เอ้ามันเปลี่ยน map ล่ะ กูโหวตมึง กูกู ตอนนั้นกูกดผิด เอ้า map เดียวเหรอ
อย่ากด
โอเคกดปุ่มเลย
กดปุ่มหมาพ่องอ่ะ
เชอริส
เชอริส
มึงโหวตเร็วๆ
ว่า sheriff แน่นอนสามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมึงเอาเกมมาใส่
เอ้ากดโหวตไม่ได้
อัดคลิปอัดคลิปอยู่นะอัดคลิปอยู่
เอ้ากดโหวตไม่ได้
หมดไปแล้ว
ไม่เป็นไร
โหวตไม่ได้
นายขอดูหน่อย
เอาก็จ้างมันเถอะไม่ต้องโหวตหรอก
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไม่ไม่ต้อง
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ้ ยไม่ต้องไอ้อ้วน
ว่าทอนไปแล้วแหละกูกูว่าทอนน่าสงสัยมากเลยอะ ถ้าไม่ได้เป็นแสดงว่าทอนเป็นแน่นอน
ใช่กูเป็น ไม่จริง เนี่ยไม่จริงเลย
ไอ้หนี
เอ้ยดีกิ้ว
อีก็รุ่นไหนอู
ไอ้ทอนนั่งเป็น
มึงปรับ cooldown ให้มึงปรับ cooldown ให้สิกูเป็นคนปรับ
ไอ้ทอนนั่งเป็น
นี่นี่
ไอ้ตอนค่ะ
ไอ้เหี้ย
เป็นไงกูว่าแล้วกูเป็น
กรุงศรีเพลินเพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลิน
เป็นไงเราเก่งไหม
ไม่
กูเกลียดว่ะ
ชีวิตคิดให้ง่าย
อ่ะดูจอยมานะ
พอดแคสต์เรื่องราวชีวิตของผู้คนหลากหลาย แล้วคุณจะพบ
หูไม่เลย
เราเก่งไหม
มา
ไม่เก่งเลยอ่ะ
ไม่เก่งเลย
กากหลอกคนอื่นโอ้โห
เออเออมึง
เออถ้ากูไม่หลอกกูจะชนะได้ไงเล่าเออ
หลอกได้เนียนหลอกได้เนียนมากเลยนะหลอกได้เนียนมากอันนี้พูดจริง
โค้ชชื่ออะไร
เนี่ยเราปรับให้มันสมดุล
โค้ชชื่ออะไรอ้วน
O K E J W Q
O K E J
W Q
วัดวัด J W Q โอเค
มาละเปิดเลย
กด private เอา
เฮ้ยแบบนี้ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่เร็วอยู่เร็วอยู่
ทวน
เนี่ยเราปรับให้มันสมดุล
เราต้องคิดว่า impostor
แบบนี้แหละสมดุลดี ชับ ชา เดินเดินยังไงแบบนั้นอะ แล้วปรับเพิ่มอีกตรงนี้นึง
ริซู ริซูอีหยังคือริซู
สิบคนมันนานไปกูว่าเก้าคนแปดแปดคนแบบนี้ก็ได้แล้วมั้ง
รอรอสักแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้
ไรแกปาร์ตี้
เจ็ด
น่าจะแล้ว
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยวรถใส่สักนิดนึง มันก็เร็วไป
เจ็ด
ชัวร์รอบนี้กูไม่ได้เป็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
Press to join my game
ที่ที่ปรับ impostor กี่คน
สอง
ไม่ใช่มั้งว่าหนึ่ง
สอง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 
เจ็ดแปดแปดแปดคนเข้า
เอ้ยเก้าแล้วเก้าแล้ว สิบสิบเริ่มเลยเริ่มเลย
คนงงไอ้คนชื่องงงอ่ะนะมันแปลกๆเฮ้ยมันชื่อ
มันไม่มีมันไม่มีคนชื่องงๆเลย
ไอ้หน้าตัวเลย
กูไม่ได้เป็น
กู
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้เป็นจริง
เนี่ย
กูน่าเป็นจริง เออกูไม่ได้เป็นจริงๆนะ
นายขอดูหน่อย ไหน
ใครมัน emergency meeting วะ
ไหนพระพระบรมมีโอเค
พวกบานาน่าน่าสงสัยอะบานาน่าไม่งั้นก็
เขาว่าลิซูเป็น
ลิซู
เหมือนกันกูว่าลิซูเป็นมึงโหวตลิซูกันเลย
หมวดบานาน่า
กูโหวตลิซู
โอ้มมึงบอก how to play ไม่ต้องมา how to play นี่มึง
ถ้ามึง
how to play ทำไมมันไม่ไปดูอ่ะ แล้วก็มีอยู่อ่ะ ลิซู
เตะใครออกวะ
มันเท
มันบอกว่ามี impostor เนี่ยเห็นไหม
มี impostor โหวตบานาน่าเลย
กูบอกแล้วบทบานาน่ามึงไม่ฟัง
ตึ้งเตะบานาน่าออก คลิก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  ฉันไม่ได้โกหก เออ
กูบอกแล้วมึงอย่าไปหมด มันมีสองคนอะ
ไอ้
มึงกดมึงกด
ไม่ใช่กดทำแพ้อะไรนะทักมันก็มีอยู่
กูจะไม่ทำถากูจะกูจะโหวตลิซุย
ใช่
หรือ
ไม่กูว่าชิว กูว่าชิวไอ้
ชิวไอลิซุยเนี่ยไอปัญหาเลยเนี่ย
ไม่ชิวกูว่าชิวเป็นกูว่าชิวเป็น กูว่าชิวเป็น
ชิวเหรอ
ชิลลี่เปปเปอร์
กูว่าชิลลี่เปปเปอร์เป็น
ไม่แล้วว่าลิซุยเพราะว่ามันน่าสงสัยมากที่สุดแล้ว
ค่ะ มึงไม่โหวตลิซุย
กูว่าชิวกับไอชิวกับลิสุเป็น แล้วว่าไอชิวกับลิสุเป็น
เออแต่เขาเขาโหวตชิวนะเขาโหวตชิ ว
C H I L L
ชิว เขาโหวตชิลลี่เปปเปอร์
C H I L ชิวชิว
E Q หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
ลิซุย
แม่
นั่นแน่อันนั้นมีคนโดนเตะออกถ้ามันโหวตเท่ากันน่ะ
แล้ว
กูมึงอยากกดมึงอยาก
กูกูว่าชิวไปแน่นอนสามล้านเปอร์เซ็นต์
สามล้านแน่นสามล้านเปอร์เซ็นต์
ไอ้นั่น
<laughs> คือมันจะกด emergency meeting จนกว่ามันจะหา
กูบอกว่าชิวมันเป็นแล้วมึงก็ไม่ฟังอ่ะ
imposter จริงเหรอ
คิวหนึ่งล้าน
คือจะให้มันจะไม่ให้เป็นคนทำแท็กเลยใช่ไหม
หนึ่งล้านหาร หนึ่งล้านหาร
รวงรวงว่องอะจุงเลยลง
คิวโหวตคิวกูจะไม่ยอมอะไรอะไรกูจะโหวตคิวเท่านั้น
อีเดีย
ชิลลี่เปปเปอร์ ถ้ากูโดนเตะออก
มันมีคนว่าว่าพระหลวงว่าพระหลวงเป็นเหรอ
เปล่า
มึงเตะคิวเลย
เฮเว่นเอ
ชิวชิว
มันบอกว่ามันทำ ไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อมึง ออกไปเกมไม่มีสิทธิ์
เกมไม่มีสิทธิ์
C H I L E เกมไม่มีสิทธิ์
โกหกใส่ฉัน
No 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 no
ถ้าไม่ได้เป็นแสดงว่าไอกับลิสัวเป็น
คิว no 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 มึงเจอกูหน่อย
ว่าชิวเป็นอ่ะ
อ้า
สองคนสุดท้าย
กูว่าเอลกับลิสุเป็น เอลกับลิสุเป็น อ้า
แล้วปรับ energy meeting ศูนย์
ฮะ
เราเราปรับ energy meeting ศูนย์
No no no
อ่า
เอลเขาเดี๋ยวทีโหวตเดี๋ยวเขาโหวตเอลนะ
no no no
เราเตะ
โหวตลิซุยก่อนโหวตลิซุยลิซุยก่อนลิซุย
เดี๋ยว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 เรา เราเตะลิซุยเราเตะลิซุย
ลิซุยก่อนลิซุย
ริซุย
เอาลิซุยออกเกม เจ็ดเรเกินออกเกม
G I I I L เป็นแน่นอน
ชิลลิฟเดอะเกม
กูไอทีเป็น
ไม่ไม่ไม่มันก็เป็น
ไอทีมันไม่ได้เป็น โหวต L
วาดาดากูลัก มันบอกว่าบลูมันบอกว่าบลูเป็นอ่ะมันบอกว่าบลูเป็น มันก็ไม่มึง ไม่ได้ยากูลัก
ไม่ได้แดกกูหรอก
Victory ว
อีกรอบมา
Victory Royale โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Dragon C Master แล้วก็ ซี จี ทอนด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ อัดคลิป
เออมาเล่นอีกรอบ
โคตรนานเลย
ใกล้